บรรยากาศยามเย็น ที่บ้านลูกสาวระยอง ชิวชิวชิวนั่งชมวิวข้างบ้าน รอปิดน้ำ หลังบ้าน ข้างบ้าน นี่คือหน้าบ้าน พอยัง พอหรือยัง อืม พอแล้ว บ๊ายบาย โอ้ยห้องน้ำ
ลิงถล่ม
หม้องเรามานั่งกับพ่อ ที่ว่าลิงญาดน้ำกิน
เออหอมดอกอิหยัง
ว่าพาลูกกูมาเบิ่งลิงก็บ่พามา
โอ้ย
นอน
เอาตัวรอดก่อนเถอะ
นอนแช่กันอยู่
โอ้ปีใหม่คนหลาย
แม่น
หลาย
ไปเฮ็ดอยู่นี่
มีมังกี้ด้วย รถจอดหลายๆเข้ากางเต็นท์เลยนะ
ถ้าเป็นรถกระบะมันอาจจะขึ้นมั้ง
โอ้กางเต็นท์เขาสิลงไปจอดข้างล่าง
อุ้ยทะเล ทะเล ทะเลน่ะเห็นไหมลิงลิงน่ะน่ะนั่นไง นั่งอยู่น่ะ โอ้ย ตาบักขามขี่ โอ้ย นี่ไงลิงนี่น่า
เนี่ยอย่าไปไก่มันกันถือตัดมาแล้วมันหลายเกมเด้อสิบอก
กินอะไรกินยา โอ้ยแต่อีตน
ก็สิโตนมันเฮ็ดหยังนี่โตนเจ้าของนี่
ขึ้นมายังไงก่อนโอ้ว่าไกลดอก
โอ้ย เอา
คือจั่งแต่กี้มันมีรถรับส่ง หรือว่ารถทางใต้พู้น
ตอนนั้นคือเราจอดข้างนอกพู้นแหม
เขาเลยมีรถเข้ามาส่ง
เออ
โอ๊ย ตอนมาสิเฮ็ดจั่งใด เอารถมารับแม่เด้อนี่
โอ้
ขึ้นบ่ไหวดอกแนวนี้
ขอขี่มอไซค์กับเจ้าหน้าที่
เบิ่งแหน่สองเฒ่ามันยังย่างได้
ย่างได้
โอ๊ย เข้าไปขึ้นสะพานนั่นน่ะก็อายเขาว่าซั้น เขาเจ้ายังขึ้นได้
โอ้ย บ่ไหวดอก พู้น พู้นอยู่ทางใต้
แต่ว่าบ่พาแม่ไปดอก
มันเป็นหยัง ไปชมบ่ได้บ่
เว้ย ไปชมสิไปเฮ็ดหยัง
ยี่สิบ
สิไปซมอิหยังอยู่ข้างใต้ มันต้องขึ้นไปเทิงเทิงจั่งสิซมได้
อันนี้เขาเจ้าขึ้นไปแม่นบ่น่ะ ทางขึ้นบ่น่ะ ทางขึ้นสกายวอล์กบ่
เออ ขึ้นไปเทิงภูเขา เออ
อุ๊ย สวยจังเลยทะเล ทะเล ทะเล อุทยานแห่งชาติธรรมชาติแหลมหยาด โอ้ เขาบุก เขาบุกมาเฮ็ดใหม่
อันนี้คือปีนเขา ปีนขึ้นไปบนเขาไป มันจะมี
จุดชมพระอาทิตย์ตก
เออ
เออ
ไปอยู่บ่แม่ ไปชมพระอาทิตย์ตก
เกาะที่เราไปบ่น่ะ บ่แม่นเนาะ โอ้ สวย
อ๋อ ยังบ่ฮอดอยู่
ย่าง ย่าง
เอาย่างไปไส
ย่างลงไป
โอ้ จิโถ่
ทำไมไม่ตัดถนนลงไปตรงนี้เลย
โอ้ อย่าบอกนะตอนขึ้นมา เอารถมารับแม่เด้อ ไปบ่ได้แท้
ได้จั่งใดเบิ่งแหน่ พ่อใหญ่เลายังย่างได้
ตายคักคักแนวนี้
โอ๊ย ปวดเยี่ยวกินแตงโมหลาย
บ่มีห้องน้ำ ว้าย ตาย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  โอ้ย สูงยาก ไม่เห็นแต่มีเลย นี่ลูกอะไร
จะเดินมา
ลูกอะไร
บักหำลิง
หืมสวยค่ะ สวยเลยเลย.